วันนี้ นิทานครูยายเด็กๆเห็นอะไรในภาพบ้าง ช้างกับใครบ้าง
กับห
หมู
กับกระต่าย
กระต่าย
แล้วก็หมี
หมีก็มีเอ๊ะ ช้างน้อยกับเพื่อนๆมาทำอะไรกันนะ
ไม่
นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ช้างน้อยคอยได้ ช้างน้อยคอยได้ ช้างน้อยอยากจะกินไอศกรีม แต่มีคนต่อแถวอยู่ยาวเหยียดเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช้างน้อยคอยได้ ถึงคิวของช้างน้อยแล้วล่ะอ้อมอร่อยจังเลย
ในกระตัวช้าง
ช้างน้อยอยากจะเข้าห้องน้ำแต่มี